วันนี้จัดชุดใหญ่เลยอะรีวิวชุดใหญ่มากนะคะ กางเกงยีนแฟชั่นป้ายกระทิงของผู้หญิงนะคะ ห่างหายไปนานเนาะ สองพันเก้าคุ้มเกินคุ้ม กระทิงเดือดแค่ไหนจ้ะมาดูเลย
สีดิ
ดูสีเสียก่อน F ได้รีบ F สองพันเก้า สองกระสอบลดสามร้อยไป งานลงใหม่อีกแล้ว ลงสองวันติดเลยนะคะป้ายกระทิง
เอ้ยผ้ายืด มีทุกขานะ
รวมแฟชั่นค่ะม้าค่ะก็บอกค่ะเดฟค่ะบ้านนะคะพี่ สองพันเก้าร้อย บาทงานคุ้มค่ะ ไซส์อยู่ประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ บวกลบ เปอร์เซ็นต์เสียแค่ให้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า ตัวนี้เป็น skinny เป็นขาเดฟนะคะ
มีทุกขานะ ตัวนี้แบบแต่งเพชร
เพชรเม็ดงามอีกแล้วค่ะ ตัวนี้ก็เดฟเดฟนิดนึง หรือกระบอกวะเนี่ย
ตัวนี้เป็นแก๊ปสีเข้มแบบนี้เลย
อุ้ย อันนี้แบบทรงลิซ่าปะเนี่ย
ทรงแบบ
เห็นป่ะเอวสูงและขาบานนะคะ
ขาเดฟ
เดฟสกิดขานิดนึงนะคะ อันนี้ Hollister ขาเดฟด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
กระสอบหนึ่งมันมีรวมทุกขานะพี่ๆนะ
รวมทรงเลยอันไหนมาก
เออ
อันไหนน้อยแล้วแต่กระสอบนะจ๋า
ใช่
เดี๋ยวค่ะถอยแป๊บนึง
นี่ขากระบอก
กระสอบประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะ มัน สี่สิบห้า โลนะคุณพี่ ป้ายกระทิงชมพู งานนี้ค่อนข้างใหม่นะคะ เนี่ยค่ะเดฟเห็นป่ะพี่ เอาไปทำราคาได้สบาย คุณพี่ ใครบอกว่างานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เสียแค่ตีให้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอวเริ่มประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ นะ รุ่นนี้คละไซส์นะคะ
นี่นะ
เนี่ยค่ะเดฟอีกแล้ว
ขากระบอกก็มี มีทุกขา
งานขายดีนะคะ ไม่ต้องรีวิว เอฟ ซี นางก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะ
ตัวนี้ก็เดฟอีกแล้วนะ
ดูความใหม่ค่ะ ดูความป้ายห้อย สองพันเก้าร้อย นะคะ
ขาอะไรเดฟอีกแล้วเห็นไหม
ขาสั้นมีค่ะ ป้ายลูกโลก สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็ สองพันเก้าร้อย บาทเป็นขายาวแฟชั่นผู้หญิงนะคะ
ขาม้า
สั่งและสั่งแล้วโอนทิ้งไว้ได้เลยนะคุณพี่ นี่ค่ะเดฟเห็นปะ
ตัวนี้แบบขากระบอกที่กำลังฮิตฮิต
นี่สีแบบเข้มปึ๊ดเลยอะรีวิวแค่ส่งฟรีนะคะกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางค่ะ
เห็นปะ มีทุกทรงอ่ะแล้วแบบเฮ้ยงานดี
เนี่ยดูดิ ค่ะเดฟอีกแล้วเห็นไหมพี่ละสีดีมากดูดิ
ตัวนี้ก็เป็นเดฟเหมือนกัน สีเข้มๆ
ไปแยกทำราคานะคะ
ไม่ต้องนับ นี่ก็ขาเดฟ
เดฟเยอะเดฟน้อยแล้วแต่กระสอบนี้ก็เดฟอีกแล้วนะคะ
อ่ะ ใครจะเอากระสอบนี้ เอฟ มาเลย สองพันเก้าร้อย ส่งฟรี
เออ สายเปย์ปะล่ะ ดูอันนี้เป็นปักนะคะ detail น่ารักมากเป็นขาเดฟยีนสีฟอก
ตัวนี้เป็นขาแบบ กระบอกใหญ่ๆที่กำลังฮิตเอวสูง
เออ บางคนเขาก็ไม่ได้ใส่ขาเดฟกันนะคะพี่ อย่างแคร์ก็ไม่ได้เดฟมากนะเนี่ย
แค่
ขาสั้น
แค่ก็แบบขาบาน เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้
แคร์ไม่ได้ขาเดฟนะ แคร์ขาสั้นนะพี่ หัวล้อหัวล้ออะไรอะไร
เนี่ยลิซ่าลิซ่าลิซ่าเอ้ยสวย ทรงลิซ่า
นี่ขาบาน ความป้ายห้อยของนางรีวิวส่งฟรีนะคะ ขายของเหมือนร้อนเงิน ของเราลงทุกวันเราก็จะมีแบบนำเสนอสินค้าใหม่ๆนะคะ เอช แอนด์
ใครอะ
ไม่รู้ มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ
เมื่อกี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม ใช่ไหมนี่ก็ เอช แอนด์ เอ็ม ขาเดฟ
นี่ค่ะเดฟอีกแล้วเป็นยีนฟอกค่ะ
อันนี้ก็บอก บอกแล้วว่ามันมีทุกขานะ
ทุกขาทุกแนวเป็นแฟชั่นนะคุณพี่ แต่งานสะอาด เนี่ยเดฟ
ตัวนี้รีวายรีวายค่ะตัวนี้
รีวายพัดลมไม่ไหวแล้วคุณพี่
พัดลมไม่มีของให้รีวิว
เหลือประมาณ ห้าหก ลูกนะคะ ป้ายส้มจะซื้อสลีปเอฟมาเลย ของไม่พอรีวิวค่ะพัดลม โอ้ย
ขาเดฟ
เอ้ยอย่าลืมบอกน้องนะมาแปะ
ฮะ
ก็อย่าเพิ่งเดี๋ยวถามพี่โก้ก่อน เดฟอีกแล้วตัวนี้เป็นเดฟเอวสูงนะคะ เดฟจะเลือดไม่เดินไปเลย
ไม่ได้เลย
ใคร ที่เราก็ไม่
เหรอ
น้ำหมดนี้ปล่อย ก็ตอนไลฟ์อยู่ก็ ใครติดตามก็
เพราะว่าไม่สามารถแจ้งทุกคนได้ ตัวนี้ก็ขาเดฟอีกละ
เดฟอีกแล้วจ้ะตัวนี้ก็เดฟโอนาวีนะพี่ ต้นทุนประมาณยี่สิบเก้า ต้นทุนประมาณยี่สิบเก้าบาทคุ้มมากนะคะงานเกรดนี้ลัคกี้แบรนด์ค่ะนี่ป้ายหนัง
แอโรพาสเทล คนนั้นก็จะมาเอาผ้าล่มอ่ะ ลูกค้านัดมารับผ้าล่มกันอีกหลายคนเลยนะคะคงไม่ได้รีวิวเพราะมันมีแค่ห้าลูกเนาะ ซี เค บางคนบอกว่าเดี๋ยวเข้ามานะคะ คือเราไม่ได้เปิดแล้วอ่ะพี่ๆเอ้ย่
ใช เพราะว่ารู้กันอยู่แล้วอ่ะป้ายนี้เป็นยังไงนะคะ รู้กิตติศักดิ์กันอยู่แล้วค่ะกระบอกอีกแล้วเนี่ย
มาประมาณห้าสิบลูกอ่ะ ไม่ได้รีวิวเลยยังหมดเลยนะคะ ลูกค้ารอกันแบบ
ถ้าล่มเราเนี่ยยืนหนึ่งมากนะพี่ๆขายมาสองปีคือทุกบริษัทแค่เปิดแทบหมดแล้วนะคะ แค่จะเอามาไม่กี่บริษัทที่แบบแค่ถูกใจแล้วก็ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะๆนะคะ เนี่ยไม่ต้องบอก ค่ะเดฟอีกแล้วนี่
เคยทำไหมนู่นใช่ไหม เลย ขยะเลยทิ้ง <laughs> forever
นี่ต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กแบบนี้ค่ะเดฟอีกแล้วสีสวยมากค่ะดูดิ
ตอบแชทพี่เอ้ยรีวิวกันอยู่ไม่มีใครว่างเลย
รอก่อน
ต้องรีวิวเสร็จก่อนนะถึงตอบได้ ทิ้งแชทไว้เลย
เป็นร้อยแล้วมั้งนี่
อ้าวมีดีเซลด้วยอ่ะดีเซล ดีเซลถ้าเรารีวิวอยู่จะไม่มีคนตอบนะคะพี่เพราะเรารีวิวกันทุกคนนะคะ
รีวิวกันทั้งร้านไม่มีใครว่างเลยตอนนี้
ทักทิ้งไว้ได้เลย ตัวนี้โอนาวีดูสีดิ ขาเดฟเดฟเดฟเลย
อันนี้ก็เป็นยีนสีติดบ้างเล็กน้อยนะคะ
นะ ขาเดฟ เนี่ยก็เดฟ ใครชอบเดฟก็
เลือดไม่โดน <laughs> ฮัลโหลค่ะ เนี่ยเอลสูง อะไรตัวรีวิวเหรอพี่
ตัวนี้แก๊ป
กระทิงใช่ไหมคะ กางเกงยีนหญิงกระทิงนะพี่
อืม มองไว้
โอเคค่ะ คุณพี่ คุณพี่ชื่ออะไรอ่ะ ทัก ทักเฟซหนูได้ไหม
พักทิ้งไว้เลยแล้วกัน
อ๋อ พี่อัมพร พี่อัมพร โอเคได้เลยค่ะกระสอบนี้นะ
อ่าเนี่ย เนี่ยเดฟอีกแล้ว
จ้า คุณพี่สวัสดีค่ะ จ้า
นี่ตัวนี้ก็เดฟเอลสูงสูงเลย
เดี๋ยวแค่ส่งเลขที่บัญชีให้พี่อัมพรพิมพ์มาว่าเอากางเกงยีนกระทิงรีวิวก็ได้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นรีวายเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย
จ้าคุณพี่สวัสดีค่ะ คุณพี่อัมพรรับแล้ว
เดฟ อืม
คุณพี่ เอฟหน้าไลน์ไม่เป็นนะคะ ก็จะโทร <laughs> ลูกค้าประจำไม่เป็นไรจ้ะ
น้องแก๊ง เขาจะมาลองกองแก๊ง
เออขาเดฟมาอีกแล้ว เผื่อใส่คนละสีแล้วก็เต้น เต้นเปิดฟลอร์ <laughs> เดฟอีกแล้วคุณพี่
เนี่ยอ่ะ
นี่ ตัวนี้เอวสูงนะ สวยมาก
ไปแยกทำราคาเด้อ ตัวนี้แก๊ปอีกแล้วจ้า ค่ะเดฟ
โอหน้าวีค่ะเดฟ เดฟเยอะ เดฟเยอะ เดฟน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะพี่
เราก็ไม่เห็นเหมือนกันเด้อ
ใช่ใช่
เอช แอนด์ เอ็ม เราหยิบมาเนี่ยพี่เอ้ยเราก็ไม่ได้เห็นหรอก
ไม่ได้เลือกนะคะ ให้น้องไปหยิบมาเลย
เลย เพราะกระสอบเนาะ มันไม่เห็นอยู่แล้วนะ เราก็ไม่ได้รู้กระสอบไหนสวยมากสวยน้อยแล้วแต่เด้อ
นี่ แต่มันก็จะออกคลายๆกันนะจ๊ะคุณพี่
ใช้่
สองพันเก้าร้อย บาทคุ้มมากแค่ลงของเยอะมากนะคะ ยีนผู้ชาย สี่พันห้าร้อย ค่ะ สนใจสั่งได้เลยนะคะคุณพี่กางเกงยีนแฟชั่นหญิงรวมแบบรวมขาเดฟมากระบอกบานทุกอย่าง งานค่อนข้างสวยเลย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคุณพี่รีบได้รีบค่ะ